พี่น้องครับ คู่ทีเด็ดเด้อครับพี่น้อง วันนี้ก็ที่เป็นเลือดร้อยที่เป็นแม่แดงลูกงัวเทานี่เด้อครับพี่น้องเด้อ ตัวนี้มาเบิ่งกัน พี่ต้น ตัวนี้ลูกของตัวไหนนะ
ลูกรูดอฟ 851 ครับ
รูดอฟ 851 นะครับพี่น้อง ตัวนี้อายุกี่เดือนแล้วครับผม
วันพรุ่งนี้ครบ 1 เดือนครับ
จะครบ 1 เดือนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ตัวนี้เกิดจากแม่แดงโบ๊ทตัวใหญ่นี่แหละครับพี่น้อง เป็นวัวเทา แต่ว่าเป็นวัวเทาที่เบิ่งอายุแค่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ใช่ครับ นี่ พรุ่งนี้ครบ 1 เดือนครับเกิดวันที่
ครบ
6
ครับ นี่นะครับ เอาเลือกเอา นี่ครับ
ดูนะครับ สวยมากนะครับ
นี่
หลังนี่แตกเป็นร่องเลยนะครับ
หลังแตกๆ ตั้งน้อยเลยเด้อพี่น้องครับ เป็นลูกที่ไหน เท่าไหร่ของแม่ตัวนี้ครับ
ลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกเด้อ พี่ต้น หลายๆ คนอาจสงสัยว่าทำไมมันออกมาเป็นวัวเทา
ตัวเขาเนี่ยเป็นจูด จูดก็คือมีอมเทาอยู่แล้วนะครับ
ตัวแม่เนาะ
ใช่ครับ ตัวแม่เขา ซึ่งรูดอฟ 851 เนี่ย ในสายเขาก็มีสายเทาอยู่
ครับผม
มันก็เลยเป็น 50-50 ที่จะออกเป็นเทาได้ ก็เลยมาเป็นเทา แต่เทาผมก็ชอบ เพราะว่าดูนะครับ ดูขา ดูขาหลังที่ใหญ่มากนะครับ
ครับ
ดูเนื้อที่มาหลังที่แตก
เบิ่งพี่น้อง เบิ่งกล้ามเนื้อใส่เห็นบ่ขาไหม
ครับ ดูกล้ามเนื้อ
นี่ ตัวนี้นะครับเด้อ
แล้วเดี๋ยวพอขนร่วงเขาจะเป็นสีเทาเลยนะครับ
ครับ
เนี่ยฮะ ที่คอเห็นมันชูเห็นไหมครับ มันมีอมเทาอยู่ข้างในนะครับ
ครับ นี่
นี่ครับ เล่นกล้องดีนะครับเนี่ย
นี่พี่น้อง เอา ผู้ใดอยากสนใจ แม่เขาสูงเท่าไหร่พี่ต้นตัวนี้
แม่นี่ตีว่า 147 ถึง 150 อะครับ
147 ถึง 150 ได้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ครับ
แม่นี่
ดู อุ้ย ดูลูกยืนนะครับ
แม่ย่างอ่างเลยแหละครับ อันนี้พี่ต้นเปิดยกคู่ไหมครับ
เปิดครับ แม่ลูกนี่ก็เปิด 350,000 ครับ
อันนี้คู่นี่ 350,000 เด้อพี่น้อง ผู้ใดหางัวเทาอยู่นะครับเนาะ ก็เอาตัวนี้ไปได้คือกันนะครับเด้อ
แต่แม่เป็นจูดนะครับ 4/14
ครับผม
ลูกเป็นรูดอฟ 851 นะครับ
เบื้องหน้าตรงตัวนี้นะครับ
แม่เป็นลูกตัวแรกนะครับ
เป็นลูกตัวแรกของไอ้แม่นี่นะครับเด้อ
ใช่ครับ
อ่างๆ ใหญ่ๆ นี่แหละพี่น้อง เบิ่งมุมกว้าง สูงน่าจะเกือบ 147 148 ได้นะครับ เกือบๆ 150 เลยพี่น้อง เบิ่งกันนี่ นี่ ไว้ตาหักเลยพี่น้องครับ นี่
ลูกนี่คือได้ทั้งความยาวนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้ความลึกของแม่
อันนี้จะเน้นเบิ่งลูกเป็นพิเศษนะครับเด้อ
ครับ
ถ้าจะจอง
โชว์ลูกครับ โชว์ลูก
ถ้าจะจองเฉพาะลูกเท่าไหร่พี่ต้น
150,000 ครับ
150,000 นะครับ ผู้ใดอยากจะจองลูกนะครับ
7 เดือนจับครับ เอาหน้ามา
7 เดือนจับ
ให้โชว์แม่ โชว์หน้าลูก
หันหน้าหันขวา นี่ 150,000 7 เดือนจับนะครับเนาะ ตัวนี้ นี่ หน้าตานะครับเนาะ เลือกเอา อันนี้เป็นลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่ มักตะล่องหลังนี่เห็นไหม งวดเดือนเดียวไหม พันธุกรรมนะครับเนาะ
ครับ นี่คอยดูนะครับ เดี๋ยวพอได้สัก 3 เดือนนี่หลังจะกว้างแตกออกมาเลยนะครับ ดูเพศดำนะครับ ครบ
นี่ เอา อยากได้แบบใดมาเลือกเอาครับพี่น้องครับ
ครับ
นะ ในส่วนของเลือดร้อยก็น่าจะมีให้ประมาณนี้นะครับพี่น้องเด้อ
ประมาณนี้ครับ
นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับพี่ต้น
สวัสดีครับ